ครับ
โอ้คือได้มาตัวเดียวเลยเหรอครับปู่
31 ตรงๆเลยเท่านั้น
แม่นครับ
บ่ทันได้ไปขึ้นเงิน
บอกเขาจะขึ้นที่นี่ดิอันนี้วันที่ยังมีเลยวันที่ก็ครบนี่นี่นี่
เออ
ฝันแม่นแต่ปู่บาดนี่บัดยามบ่ออกกล้อง
โอ้
ก็จังว่าครับจังมันเปลี่ยนสูตรใดบุ
บอกให้ปู่ออกกล้องปู่ว่าอยากอายบอกว่าซั่นงวด
เว
ครับ
ที่แล้ว
เว เวลาไม่ออกนี่แม่นเลยนะปู่เนาะโอ
จังว่านะค้รับ
มาเสียดายนำแท้บาดนี้
อันเวลา ก็สิบ่อยากออกก็ย้านเพิ่นเอิดย้านเพิ่นเบิดเงินนำแหละเพราะว่าบ่ถือหลายงวดโพด ครับเป็นจังซั่น อันนี้ก็ฝันก็ว่าฝันมือเลขออกโพดคันฝันก่อนหน้านั้นหรือว่าได้ก่อนหน้านั้นก็สิไคอยู่
อืม ครับ
นี่ก็มือเลขออกรถแม่นก็สิว่าก็ได้
อ
ไปืหาใครอยู่หาซื้อยังพอได้อยู่
ม
ฝันว่าเลขออกเลยบ่ปู่
แม่นครับฝันว่าเลขออกรถ
1331เลยมือเลขออกเลย
แม่นครับ แม่นครับมื้อวันที่16นั่นล่ะมื้อเลขออกเจฮีด
โอ้ ยเออ
ฝันน่ะ
มีได้ส่งให้ FC บ่ค่ะ
ได้ส่งอยู่ครับ10ได้ส่งให้10กว่าคนนี่ล่ะเพิ่นว่าซื้อบ่ทันว่าซั่นหันคนว่าได้20บาทก็มี
ได้ในไลน์เฉพาะในไลน์บ่ค่ะได้
แม่นครับได้ส่งให้ใน LINE ก็ส่งให้หลายคนอยู่
อืม
ครับ
1331เม็ดเดียวบางคนก็ซื้อบ่ทัน
แม่นครับ
บังเอิญว่าฝันได้มื้อเลขออก
ครับ
ว่าสิมาเอาคลิปปู่อยู่ปู่ว่าอยากอายบอกว่าซั่นถูกยากหลายว่าซั่น
ครับ มันบ่ถูกหลายก็ได้
เออมีหลักฐานพร้อมโอ้เจ๊นงก็ได้จักใบ
ครับ
อยู่นี่ใบหนึ่งจ้ะ
บ่บ่เสียบ่ที่แรก
นี่คือจั่งผู้นี้เพิ่นนี่ผมส่งไปบอกนี่ครับเนาะนี่
บ่เสียว่าซั่น เออ
อ่า
13ล่างเด้ออันบนก็ซื้ออัน8 7 817ไว้เนี่ย
เออ
ครับ
ครับ
อันนี้โซ่ใส่
ลอตเตอรี่
อันนี้ได้ 20บาท
อันกล่อง
นี่เพิ่นได้20 บาท
ลอตเตอรี่
โอ้ไหนขอดูหน่อยครับ
ครับ อันนี้เพิ่นได้20บาท
โอ้อัน
ก็มีผู้ซื้อนำทันกับบ่ทันเนาะ
ครับ
ก็ได้ 2,000อยู่เด้ล่ะเนาะได้จักใบ3-4ใบบ่
ค่ะ
รวมแล้วเป็น4ใบแล้วครับ
สี่ใบ
4 ใบ
8,000
ครับ
8,000
แล้วก็ถืออันนั้นอีก4-5บาทนี่ล่ะ
โอ
4-5,000ว่าซั่นไป
้ อืม
เอ้า4-5,000
ถูกลอตเตอรี่
4-5,000
เออลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่นำบ้านเรานั่นล่ะ
นำบ้านเฮาก็ได้หลายอยู่ได้เป็นหมื่นอยู่มั้ง
เออ
ก
ปู่งว็ดนี้
พอได้อยู่ครับ4-5บาทไปอยู่ดอก
โอ้ยปู่จันอักเอาผู้เดียวเบิ่ง
กลับมาแม่นแล้วนะครับปู่เนาะ
ก็สิว่าแม่นบ่ก็สิคือๆว่าซั่นไป
เบิ่งลอตเตอรี่เพิ่น
อืม
สิคือๆอยู่ดอก
ต้องสีหาวๆเนี่ยติจ้ะ
ส่งเสียหาวเดะ
16 มีนา2567
ครับ
แม่นอีหลี
16 มีนาใส่ มิถุนา
โอ้มิถุนาตาก็ได้ มิถุนา
<laughs> ครับมิถุนา อีก3ใบนั่นฝากแม่เฒ่าอยู่นำแม่เฒ่าเพิ่นไปเอามา
อยู่นำแม่เฒ่าทันได้ไปเอา
ครับอีก3ใบ
โอ
อื้ ม
โชคดีดวงดีปู่แสดงว่าเริ่มแม่นแล้ว
เริ่มฟุกแล้วครับเริ่มฟุก
เริ่มฟุกแล้วบาดนี้
<laughs> เริ่มฟุก
แต่ว่าแต่ปีกายปู่ก็มาแม่นเอายามฝนนี่เด้
ก็จั่งว่าล่ะครับยามเฒ่าแม่เลาหาอยู่หากินนี่ติซั้นดอก
เออ โอ้เฒ่าแม่นี่คือย่าพงไพรแม่นบ่ค่ะ
ครับ ยามนี้ติ
ปีหนึ่งเพิ่นออกมาเที่ยเดียวบ่ปู่
ช่วงนี้แหละครับช่วงเลากำลังงามกำลังโป่งก็สิค่านี่ล่ะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวสิลงเอาเข้ากระเป๋าเด้ปู่บัดนี้
ไม่ครับบ่ได้เดะบ่ได้เดะสิไปขึ้นเงินอยู่ <laughs> ครับ
เอาเข้ากระเป๋าวับเลยเด้นี่
เป็นจั่งซั้น
ป๊าดเสียดาย
ก็ งวดสิมานี่ก็คันถามว่ามีบ่ก็พอได้คิดนำอยู่ดอกครับ
อืม
อืม
คันว่าพอได้คิดนำก็มี16ว่าซั่นไป
ฮะ
16กับ29ลองไปเสี่ยงฝันเบิ่งซะก่อน
ต่องวดได้บ่ปู่
แม่นครับเอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งซะก่อน
เอาข่อยไปสู้นี้
อืมมันมาจากไหนครับปู่ครับ
ครับ อันนี้คิดมักซื่อๆดอก
โอ
ครับคิดมักซื่อลองไปเสี่ยงเบิ่งไปซะก่อนห่าเที่ยมื้อฮอดมื้อมาอาจสิเป็นตัวใหม่ก็บ่จักแต่ว่าอันนี้เลขคือยังมันสิมานี่แหละ
้ ครับ
ครับเราไปเสี่ยงเบิ่ง
สิบหก 16กับ29เหรอครับปู่
แม่นครับ
โอ
บาด
เอา
้
นี้
แต่เนิ่นๆแต่หัวปีไว้เลยจั่งสิว่าซื้อทันเดะแต่สิว่าซื้อบ่
อืม
อ่า
ทันอีกเดะ
ชุดปีน่ะปีกายนี่ปู่ก็มาดวงขึ้นยามฝนนี่ล่ะยามยาพงพายเพิ่นออกมาหาอยู่หากินแม่นบ่ปู่
ครับ ครับยามหากินเขียดง่ายนี่แหละ <laughs>
ยามแล้งมันบ่มีเขียดแม่นบ่
ครับ
ยามแลงบ่มีเขียดเลยเงียบบ่
เขียดว่าเขียดหายากเดะยามแลง
โอ้เพิ่นกินเขียดเด้พี่น้อง
ครับ
เป็นแสงมาบๆมาโลดบ่ปู่
โอ้ยเป็นแสงย้อยหยาดๆโลดแหล้ว
อืมเพิ่นมาเข้าฝันบอกว่าจ้ะ
แสง อันมื้อเขามื้อฝันนั่นจักไปฝันโผล่หม้องใดแต่จำบ่ได้รู้จักแต่ว่าไปนั่งฟังเลข ก็ถามว่าหลายคนบ่ก็หลายอยู่แต่ผู้รู้จักก็มีผู้บ่รู้จักก็มีนะครับ
อืม
นั่งฟังวิทยุว่าซั่นไป
ครับ
แล้วเขาโลดว่าเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่16มิถุนาเพิ่นว่าเลขที่ออกแล้วจั่งว่า ตืดตืดแล้ว
อืม
13เพิ่นว่าจั่งซี้เดะ
อ
อื
บัดืนี้นั่ง
ม
ม
ท่าฟังเลขบน ผัดหูเมียก่อน
เพิ่นให้ตัวเดียว 1331
ครับ ก็เลยบ่ได้ฟังเลขสามตัวบนก็ยังว่า
ค่ะ
ญ้อนหูเมียก่อน คันบ่หูเมียก่อนสิไค
แต่ว่า
โอ้
อยู่
ปู่ก็บ่โทรบอกทางช่องเด้
บ่ล่ะครับได้บอกแต่อั่นใน LINE บอกแต่ลูกศิษย์
ใน LINE ใน FC ประจำ
ครับ
เพราะว่าย้านมันบ่ออกก็เลยบ่ออกช่อง
แม่นครับเพราะว่า
ถูกเสย
แปดมาหลายงวดแล้วเดะจักอายท่องเสียตนเหลือตน
โอ้
FC เพิ่นเสียเงินเสียคำนำหลายก็บ่กล้าอยากบอกปานใดนะครับ
อืม
บัดงวดบ่อยากบอกเสียกมาก็ยังว่า
ติดตามปู่ไม่เห็นเลยว่าซั่นปู่บ่ได้ออกช่อง
อืม
ไม่ได้ออกช่องครับ
ครับ
ปู่อยากอายบอก
งวด ครับอยากอายบอกมันบ่ถูกหลายก็ได้
อืม
ก็เลยบ่นั่น
เออ
แต่ว่าก็คุ้มอยู่เด้งวดว่างั้นเนาะ
ครับแต่ว่า
จ้ะ
บอกเขาบอก
อันนี้ก็ให้ไปเสี่ยงฝันเบิ่งนะครับเสี่ยงฝันไว้ห่าเที่ยมันแม่น
จะไปฉีกด้วยนะ
บ่
อย่าไปฉีกได้ปู่มัน
ยังว่าลิงไปลิงมา
มาบ่
เอาไว้
ไว้
ปลอดภัย
เก็บไว้
บ่ไปบ่มาก็สิขาดครึ่ง
โอ้ยคันเสียบ่ทวงก็ได้สีกแล้วมันนี่กำลังลิงไปลิงมาอยู่
เออ อืม
ครับ
คุยกับ FC ละเขินนะตอนนี้
<laughs> กำลังม่วนเขาแล้วเด้กำลังสิสีกแล้ว
อื ม
บิดไปบิดมา
งวดนี้ก็คือว่า
งวดนี้ก็ขอปู่ออกช่องแน่นอนเลข
ปู่ อืม
ครับ
เริ่มแม่นเนาะค่ะ
ครับก็ลองไปเสี่ยงฝันเบิ่งซะก่อนเลขคิดมักว่าต่อไป
ค่ะ ตอนบ่ทันได้ฝันเป็นขึ้น
อืม
บ่ครับเลขคิดมักซื่อ
มากเนาะค่ะ
16กับ29
ๆแม่นครับ
โอ้
แล้วก็ 29เอาไปเสี่ยงฝันลองเบิ่งห่าเที่ย
มา
ครับ
ข้างไหนจ้ะ
แต่ว่าก็ดีหม้องเนี้ยดีหม้องบ่หลายโต
เอามาหยิบให้แม่เจมลอตเตอรี่
ครับ
เลขปู่น่ะ
ปล่อยก่อนดังก่อนนะปู่เนาะ
แม่นครับไปก่อนดังก่อน
อืม
หาซื้อง่ายกว่า
แมน
งวดที่แล้วเพิ่นอักซื้อ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเข้าแบบนี้นี่จะเข้าติดติดกันกี่งวดปู่
ถือเสยนี่เด้ อ ของปู่เนาะค่ะ
สถิติเก่า
อย่างกี่ก็2-3งวดไปอยู่ดอกครับมันสิบ่กระท่อนกระแท่นปานใดก็ได้มาแล้วนะ
โอ้
เห็นบ่พี่น้อง
ถ้าเกิดได้เข้านี่คือเข้าติดเลยใช่ไหมครับ
แม่นครับมันก็สิติดๆกันเลยแหละ2-3งวดไปพู้นล่ะ
อืม อ
เพิ่นได้อยู่
ก็ได้มาแล้ว
ื
3-4 ใบนี่ล่ะ
ม
ครับคันได้มาแล้วเดะ
ครับ
คันได้มาลักษณะนี้ก็สิ3-4งวดไปเนี่ยครับต่อๆตามที่เคยเป็นนะครับเป็นลักษณะนั้น
เพิ่งสิแม่นเนาะ
ครับมันสิเป็นลักษณะนั้นมาตลอด
โอ้ได้นำปู่อยู่จ้านี่เด้
คัน
FC นี่
นี่ในบอมเป็น
เอาเหรอโอ้
อีหยังนี่ชื่ออีหยัง
แสดงว่า FC ได้ดู
ธีรดาบ่
ผู้ที่เราบอกในไลน์แหม
โอ
ใน LINE ก็แม่น
ในไลน์ส่วน
เออ
้
ตัว
FC บัด
ครับ
นี่ล่ะเพิ่นทักเข้ามาเรื่อยอยู่ผู้นี่
จ้ะ
ครับ
ได้จักบาทผู้นี่
แล้วก็ได้ก่อนหน้าก่อนที่สิไปบอกใน LINE ก็บอกแม่บอกไว้บ้านนั้นให้ไลฟ์สดบอกเขาเจ้าอยู่ให้รูด1มัก1
มักหนึ่งแห้งหลายแล้วว่าที่
โอ
ครับ
แรกๆก่อนสิฝันน่ะ
้
ก่อนที่ฝันไงครับก่อนหน้านั้นก็บอกให้แม่บ้านเพิ่นอันอัดลงอันนี้อยู่
ครับ
YouTube ลงอยู่
อืม
ว่าถามว่าผู้จะเพิ่นมักตัวใดว่ามัก1ซั้นดอก
มักหนึ่ง
จักสิ
มักหนึ่ง
วิ่งหนึ่งจับคู่ใส่เอา
จับผู้แซวมัก1 1มัก 1แรง
ได้บ่วะ
อืม
เป็นซั้นครับ
มักหนึ่งแห้ง
ครับงวดว่างหั้นนี่ว่าต่อไป
มักหนึ่งกับสิฟาดหนึ่งเก้าไปแล้วว่าหาเนาะ
ครับแต่ว่าถามว่างวดนี้มักตัวใดที่มักนั่น16กับ29ว่าต่อไป
มักคือกัน
อ
ครับก็ไปืลองเสี่ยงฝันเบิ่งคันเสี่ยงฝันดีก็จั่งซื้อคันเสี่ยงฝันแล้วบ่ดีก็ฟาดทิ้งเข้าป่าอย่างผมว่านั่นล่ะ
ม
คือปู่บ่ทันได้ฝันแม่นบ่
บ่ครับบ่ทันได้ฝันแต่เลขคิดมักซื่อๆดอก
มักซื่อ
ครับหาเที่ยมันตุ้มใส่ให้เดะ
บ่น่าฝันอีกจังสิโทรบอกเนาะ
แม่นครับจั่ง
จ้ะจังสิกล้าโทร
สิ บอกอีกเที่ยหนึ่ง หรือว่าจั่งสิอัด YouTube อีกเที่ยหนึ่งว่าต่อไป
ๆบาดนี้ สอบถามปู่นอกรอบเด้อบาดนี้อัน
ครับ
คือดวงบ่ดีดวงตกอันบ่ถูกเลขจักเที่ยจังซี่แหมเสริมดวงนำปู่ได้บ่ค่ะ
ได้ครับก็ต้องเสริมดวงซะก่อนหรือต้องเช็กเบิ่งว่าดวงเรามันตกโดนบ่
เบิ่งดวงก็ได้บ่ปู่
ครับผมคำว่า
แม่นหยังล่ะวะ
เสริมดวงนี่มันบ่ได้ว่าเสริมเที่ยหนึ่งสิอยู่ได้เป็นปีสองปีมันเป็นไปบ่ได้ครับ
รั่ว
แม่นบ่ค่ะ
เสริมเที่ยหนึ่งได้เต็มที่อยู่บ่เกิน2-3เดือนครับมันเป็นลักษณะนั้น
แม่นบ่จ้ะ
ครับเสริมดวงนะห่าลางเที่ย
2-3 เดือนเสริมเที่ย
ครับห่าลางเที่ยนี่ห่าลางคนผู้ดวงบ่ดีจั่งซี้เสริมมาแล้วปั๊บก็ดีได้ถูกแด่งวดสองงวดก็สิเซาถูกจั่งซี้แหมครับมันเป็นลักษณะนั้นมันบ่แม่นว่าสิอยู่ได้เป็นปีเดะเสริมดวง
เอาอันปีกายนี่ก็เสริมดวงนำปู่จันทร์เบิกทรัพย์ก็เสริมเนาะ
ครับมันเป็นจั่งซั้น ครับ
ไว้ได้ที่แปลงหนึ่งอยู่เด้ล่ะ
ไคอยู่จั่งว่า <laughs>
เออท่านได้เสริมอีก
อืมใช่ครับตอนที่มาเปิดแล้วก็มาหั่นอะไรนะ
ตอนที่ว่า
ผลไม้เนาะ
ครับ
ผ่านเปิดดวง
เออ
ปู่
สวด
ใช่ใช่
พาเฮ็ด
มนต์
ใช่ใช่
อิหยัง
ปีกายเอาดินแปลงหนึ่งที่ปีนี้เรา
แอปเปิลแอปเปิล
นะ
เอาจักหกล้อจักสองคันเนาะเสี่ย
โอ้
โอ้
เข้าทาง <laughs> เข้าทางเลย
ได้อยู่ อัน บาทนี้ปีนี้
เราจะเอาหกล้อได้วะปู
สิเสริมนำปู่อีกเด้
ฮ้วยได้ แหมเสี่ยเอาหกล้อจักสองคันเรา
โอ้
16กับ29เนาะปู่เนาะ
อ๋อ
จ้า
ครับ
จะได้มาเสริมดวงกันอีกแล้วมั้งนี่
ครับ
เอาสิเสริมนี่ล่ะนี่
อ
สิเสริมนำปู่อยู่เดี๋ยว
ื ม
ครับ
อันเงินเดือนออกก่อน
ให้ได้10ล้อเอ๊ยได้หกล้อจักสองคัน
โอ้สาธุ
เอาหกล้อส่งยาวเนาะเสี่ย
ครับ
มันจะแก่ได้หลาย
เออ
แม่นอยู่
ครับเอาจักหกล้อจักสองคันก็พอแล้ว
ดวงค่ะ ยามซื้อเลขบ่ถือพอได้หากินแล้วเนาะปู่
แม่นครับ พอได้แก่นั่นแก่นี่เดะติ
เอาแต่เงินเลขบ่ได้ เออพอได้แก้นั่นแก้นี่
<laughs>
โอ้ปีกายนี่ก็เบิกทรัพย์ก็เสริมค่าครูเท่าใดกับปู่
ครับ ค่าครูบ่ได้ว่าครับมีแต่ค่าบายศรีเพิ่นล่ะครับที่ต้องได้จ่ายเพราะว่าผมก็ได้ไปจ่ายค่าเจ้าอีกเที่ยหนึ่งคือกัน
เอาอีหยังแหน่ค่ะ
คันเสริมดวงจั่งซี้ก็ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดกับรูปถ่ายล่ะครับ
เอารูปถ่ายพร้อมบ่
ครับรูปถ่ายนำมันจั่งสิเร็ว
จังสิเร็วว่าซั่น
ครับ เป็นจั่งซั้น
เดี๋ยวก็สิเอาขอเบอร์โทรปู่ไปนำแล้ว add LINE ได้บ่หรือว่าสิถามเลขก่อนทางช่องก็ได้เนาะ
เอาเลขเอาครับเอาทางช่องรถก็ได้เอาเลขซะก่อนลองเบิ่งงวดนี้เป็นตามาบ่หรือจั่งใดก็จั่งฟังเบิ่งแต่
บ่อัน ปู่อยากเสริมดวงก็มีเด้ปู่
ครับแต่ตามที่เคยเป็นไปคำว่าตามที่เคยเฮ็ดนี่ก็คือคันได้เข้างวดหนึ่งมันก็สิต่อสองสามงวดไปอยู่แล้วครับ
อื
มันเป็นจั่งซั้นคันได้มาแล้วคันบ่ได้มาก็คือจั่งว่างหั้นนี่ล่ะจนบ่อยากบ่จักจนบ่กล้าอยากบอกพู้นล่ะจนจักอาย
ม อืม
จนจักอายสิบอกก็เหลือโตนทั้ง FC เพิ่นเสียเงินเสียคำนำหลายก็ได้
อืม
ครับเป็นจั่งซั้น พาดเสียงมาฝันบัดออกบัดบ่อนงวดที่บ่ได้บอกผู้ใดก็ซั้งว่าบ่ได้บอกคนหลายบัดงวดอัด
อืม
YouTube บอกคนหลายหลายเสียกพู้นน่ะว่านหมาเอากินบินก็บ่ปาน
อืม
ไกลหลาย
ดวงเพิ่นอาจสิบ่ดีก็ได้ มันหลายคน
อืม
มันหลายคนเนาะ
ครับแต่ว่า
อันหญ้าเพิ่นบ่ออกมาเด้เพิ่นสิออกหน้าฝน
ครับแต่ว่าสิขอแก้ตัวนี่ล่ะงวดนี้สิบอกทุกคนแหละแก้ตัวให้แก้ตัวคักคักจักบาทเด้อเถาะไป
สิแม่นหน้าฝนอืม
อื
เป็นจั่งใดก็ได้
ม
แม่นอยู่ปู่
ครับให้ได้แก้ตัวจักเที่ยเด้อเถาะ
อืมเพราะว่าเลขปู่นี่บ่หลายผู้ใดรอให้พิมพ์รอไว้เด้
ครับ ครับ
อค่ะ
บ่หลายตัว
เลขบ่หลายตัวปู่จันทร์ก็ซื้อง่ายอยู่
บ่หลายหาง ครับเลขบ่หลายหาง
มองหันติตัวเดียวนึงเนาะ
โอ้แค้นอีหลีแต่หั้นเพิ่นก็มาเข้าฝันมาบอกก็มื้อเลขออกพูดกันก่อนหน้าจักสองสามมื้อแรกก็ไคเนาะ
อืม มัน
เพ
อืม
มือมันจ้อโพดเนาะ
ราะสิได้บอกกัน FC หลายหลายคนเพิ่นแหน่ก็มามื้อนั้นโลดบัดนี้แหมซัวพิมพ์บอกผู้นั้นผู้นี้แล้วโอ้ปิดเที่ยงปู่ซื้อบ่ทันซื้อบ่ทันจั่งซี้แหมครับห่าลางคน
เลขตัวเดียวนึง อืม แม่น
ส่วนหลายมีแต่ว่าซื้อบ่ทันว่าซั้น
อืม
เป็นลักษณะนั้น
นอนฝันว่าเลขออก
ใจเฮียดเลยล่ะครับฟังวิทยุใจเฮียดเลยล่ะ
เออเขาว่าจังไดในวิทยุ
เขาว่างวดประจำวันที่16ว่าซั้นแหล้วครับ
อืม
อืม
มิถุนาเลขท้ายสองตัวเลขที่ออกว่าซั้นแหล้ว
อืม
เอิดเติดไปเลย <laughs> เสียงอันนัดออดเขาบ่ได้เนี่ย
อืม
13โลดครับในความฝันก็ฮ้วยคือออกจั่งซี้วะยังได้ว่าอยู่เดะครับบัดนี้เรานั่งท่าฟังเลขสามตัวอยู่เขาความเขาจับแต่ละอันมาจุ้มกันแล้ว
เออ
อืม
อืม
เขาตักได้ไปสองหน่วยยังอีกอยู่สี่หน่วยเขากำลังสิตักแล้วหูเมียก่อนจั่งว่าโอ
เลยไปได้เลขบน
้ ย เลยบ่ได้เลขบนซ้ำ
บ่ซั้นได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ก็สั่นได้ทั้งบนทั้งล่างเอา
มาได้ทั้งบนทั้งล่างคันบ่หูเมียก่อน
ลงเบอร์โทรไว้นำแหน่หาผู้อยากเบิ่งดวงเบิ่งดวงนี่ก็ได้บ่ปู่
นะ ได้เบิดอยู่ครับ
โทรได้เวลาเลยเนาะค่ะ
ก็ช่วง3โมงไปหา3โมงเช้าไปหามันจักบ่เกินบ่าย3 4โมงแหละครับผมบ่เกินนี้
ค่ะ เพราะว่า FC ก็อยากเบิ่งดวงดวงบ่ดีก็มีว่าซั่นอยากเสียเคราะห์เสียเข็ญเห็นโทรมาอยู่นะค่ะ
ครับคันแต่ ครับ คันแต่เช้าหลายบ่รู้เมียได้นอนครับ
เพราะว่าปู่
<laughs>
ไปอันอิหยังก่อดอนกำเบิดคืน
แม่นครับ แม่นแต่เบิ่งมื้อนี้แล้วยังเป็นจ่องแล่งแซงแลงอยู่ <laughs> ครับตาแดงจึ่งคือว่านั่นล่ะ
แม่นอยู่ โอ้ยว่าเลขปู่เขาก็ฟ้าวมาแหล้วบ่ทันให้ปู่นอน
<laughs> ครับ
อย่าเพิ่งนอนเอาส้มตำมาให้กินก่อน
โอ้จั่งว่า ครับจั่งว่า
เออบ่ทันให้ปู่นอน
น่าสิฝันก่อนนั้นจัก3-4มื้อได้ก็ไคซั้นดอก
เออ
ก็สิได้บอก FC เดะ
อันนี้มักซื่อๆเนาะ
ครับนี่เลขมาก็ไปเสี่ยงเบิ่งซะก่อน
คันเสี่ยงเบิ่งสิฝันดีคันมันเข้าแม่นบ่
ครับ แม่นครับคันฝันดีซื้อโลดคันฝันบ่ดีก็ฟาดถิ้มคือผมว่านั่นล่ะ
อืม
ครับ คันเขียนใส่กระดาษหลายแผ่นก็สุมไฟก็ได้คันฝันบ่ดี
มื้อ
<laughs> ครับ
งวดนี้คันมื้อเลขออกนี่คันปู่ได้แขนๆฟ้าวโทรเด้อปู่เด้อสิฟ้าวมาแต่เช้า
ครับ ได้ๆๆเพราะว่าก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นมาหลายเติบว่าทั่วไป
เริ่ม
ครับ
มีความมั่นใจในตัวเองแล้ว
มาแล้วเนาะ
ครับ
โอ้
เออ
เอา
เริ่มมั่นใจมาหลายเติบอยู่
ค่ะ
ครับเป็นจั่งซั้น เริ่มมั่นใจมาหลายเติบ ก็สิบ่พอได้แก้มือแก้อางอยู่บ่อันใดก็ดาย
โอ้ย
ครับ
อันบ่หันนี่ก็หางเดียวเนาะแต่ว่าเลขก็บ่งามเนาะปู่
ครับ แม่นครับเลขบ่งาม
คันออกเนาะ13
ครับ ก็สิ
1331
พาแก้เอาทุนคืนเอากำไรแหน่จักหน่อยก็สิบ่พอได้อยู่บ่ซั้นดอก
อืมเสียดายบ่ได้มา
ห่าเที่ยมันเป็นไปได้เนาะเสี่ย
ครับ
ห่าเที่ยได้600จัก2-3คันก็สิไคอยู่เดะ
สาธุ
<laughs>
งึดแต่ อั่น บ่ได้ถาม บอกเอาเองนี่ติ
อืม
ตัวเดียวเข้าเลยเนาะ
อืม
บ่มีไผถามเลยแม่นบ่ปู่
เลาเว้าขึ้นมาเอง
ครับ
เว้าขึ้นเอง
บอกแม่บ้านได้ไปซื้อ บอกซื้อตัวนี้ล่ะส่ำนี้ล่ะพอบ่ต้องซื้อบนบ่บอกให้ซื้อแต่ล่างอย่างเดียวพอ
เออเลาบอกว่าเอาแต่ล่างเลยเลาว่า
ให้แต่ไทเรือนซื้อ
บ่ต้องเล่นบนว่าซั้น
ที่แรก
ครับ
บัดนี้ FC นี่ส่งแทบบ่ทัน
คัน ครับคันเป็นเลขที่ว่าปู่เพิ่นให้มานี่สิซื้อบ่ได้ไทเรือนก็ซื้อบ่ได้แต่ว่าคันเป็นเลขฝันน่ะจั่งสิซื้อได้ครับ อันนี้มันเป็นลักษณะนี้หมายความว่าการปฏิบัติในสายนี้ว่าต่อไป
อืม ครับ
ครับคันฝันน่ะซื้อได้แต่ว่าเลขเพิ่นให้มาน่ะซื้อบ่ได้มันสิเห็นเป็นตัวก็ซื้อบ่ได้ครับอันนั้น คันเป็นเลขฝัน
มันซื้อก็บ่ถูกเนาะ
คันเป็นเลขฝันน่ะซื้อได้ จั่งสิถูกว่าต่อไปคันเป็นเลขเพิ่นให้มานี่อย่าไปซื้อเป็นเด็ดขาดเฮ็ดจั่งใดก็บ่ถูก ตัวเจ้าของตัวอั่นเจ้าของหรือว่าคนในครัวเนี่ย
อืม ครับ
คันซื้อได้ก็บินแล้วว่าต่อไปเสียโลดเงินนะครับเป็น
อืม
อืม
จั่งซั้นสิซื้อได้แต่เฉพาะเลขฝันแนวเดียว ครับเป็นจั่งซั้นกับเลขคิดมักไปจั่งซั้นเลขย่าให้มาปู่เพิ่นให้มานี่ซื้อบ่ได้คนในครัว
โอ้
ครับเป็นจั่งซั้น
ถ้าเกิดเลขฝันไม่เป็นไร
ครับบ่เป็นหยังเลขฝันกับเลขมักนี่ซื้อได้
โอ้ครับ
คนในครัว ครับแต่ว่าคันเป็นเลขที่ปู่เพิ่นให้มากับเลขย่าเพิ่นสิให้มานี่เฮ็ดจั่งใดก็ซื้อบ่ได้คนในครัวซื้อแล้วไกลโลด
อืม
พู้นล่ะวันห้วยห่างกันวันโคอีเดยพู้นล่ะคือจั่งเพิ่นว่าพู้นล่ะ
อืม
ไกลหลาย ครับเป็นจั่งซั้นอันนี้ก็ไปลองเสี่ยงเบิ่งคันฝันดีก็จั่งซื้อคือผมว่าล่ะครับ
ปู่ก็ฝันคืนวันที่15เนาะ มาออก16มันก็จ้อโพด
อืม
วันก่อนสิแจ้งซั้นก่อนสิแจ้งก็ส่ำวันที่16แล้วนั่นล่ะ
เออ
ครับเป็นจั่งซั้น นี่ก็ลองเสี่ยงเบิ่งหาเที่ยมันมา ถามว่างามบ่เลขมันก็บ่มันก็งามโตบ่งามโตคือว่านั่นแหละ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่ฝันใช่ไหมครับปู่
ได้ลองต้น
บ่ครับเลขขึ้นมาก็ซื่อดอก ให้ FC เพิ่นไปเสี่ยงฝันเล่นๆซื่อนี่แหละ
อ๋อ
หาเที่ยเพิ่นอยากตอดไปใช้เลขลาวเล่นเล่นหัวๆไปท่าซะก่อนครับรอท่าเลขโตที่ว่ามั่นใจพุ่นน่ะจักหน่อย
อืม อืม ครับ
ครับให้ได้ฝันซะก่อนหรือให้ปู่เพิ่นให้มาซะก่อน
อืม
หรือย่าเพิ่นให้มาซะก่อนจั่งสิมาย้ำอีกทีหนึ่ง ครับเป็นจั่งซั้น อันนี้
เอาที่ FC ชอบไปก่อนเนาะ
ครับ อันนี้ไปให้ตัวลองไปเสี่ยงเบิ่งว่าถ้าไปหาเที่ยมัก
ครับ
ครับหาเที่ยผู้ใดฝันดีหาเที่ยซื้อไว้จักสองตัวจักตัวไปซั้นล่ะ ครับจักใบสองใบไปซั้นล่ะ
อืม
ครับ
ไปดึงลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้
จั่งซั้น แม่นหาเที่ยมันมาก็เป็นไปได้ว่าต่อไป
ลองไปเสี่ยงฝันเนาะค่ะปู่
ครับคันมันบ่มาก็จักสิว่าทรงใดว่าต่อไปก็อยากให้ถูกเบิดซุคนเบิดในใจก็ได้
อืม
อืม
แม่นค่ะ
ครับอยากให้ได้เงินได้ทองเบิดบ่อยากให้เสียดอกว่าเพิ่นว่า แต่ว่าถามว่ามั่นใจบ่งวดสิมาก็ฮ้วย หลายเติบว่าต่อไป
อืม
มันสิมาหลายเติบอยู่หลังจากที่แปดมาโดน
<laughs> จากที่แป้นมาโดน
ครับ
โอ้อันโจร ว่าเขาหน้าฝนจังค่อยฮอดขวบเก่าเนาะปู่
แม่นแม่นครับ
พูดหลุดมานานเลยนะปู่เนาะ
ย่านี่
โอ๊ยมันหลุดธรรมดาหลุดหลุดได้เสีย
อันแนวย่าเพิ่นเป็นหวาน
เออ เป็นปีเลยเนาะ
เพิ่นเป็นหวานบ่ปู่
ครับ แม่นครับเป็นว่าน
ยามแล้งต้นหวานก็สิตายเด้ค่ะ
ตายครับยุบเป็นดินธรรมดาพู้นล่ะ
โอ้ก็เลยบ่มีแสงออก
ครับแล้วนี่ล่ะใบเลาขึ้นมาครบแล้วท่อนี่ล่ะครบเบิดแล้ว
อื
ครับครบเบิดแล้วว่าต่อไป
ม ปู่เห็นนี่คือเป็นแสงวาบๆออกมาเลยบ่ค่ะ
แม่นครับ
จากที่แตกสะทรายเอ้ยหลุดสะทรายตอนนี้จะแตกสะทรายแล้วนะปู่เนาะ
แม่นครับ
อืม
เดี๋ยวพางวดต่อมาเอาทุนคืนซะก่อน
อ่า
งวดต่อไปจั่งเอากำไร
เออ
หรือสิเอาทั้งนำกันก็บ่แน่ ห่าเที่ยมันเป็นไปได้ห่าเที่ยเพิ่นให้คักคักมาเสีย
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่ก็ว่าสิมั่นใจหนึ่งก็เป็นนำฝันดีก็แม่นสองเป็นนำว่านของย่านี่ใบครบเบิดแล้ว
โอ
เออเพิ่นขึ้นต้นแม่น้บ่
ครับครบเบิดแล้ว
ปู่เห็นต้นเพิ่นบ่
เห็น
เป็นต้นลักษณะแบบใดคือดอกกระเจียวบ่
คือจั่งขิงป่านี่ไป ครับคล้ายๆขิงป่า
ฮะ ขิงป่า
ครับ มันสิเป็นลำลำขึ้นมาปื๊ดแล้วก็ใบออกสองข้างปึ๊บปึ๊บขึ้น
คือต้นขิงนี่
ครับ
ต้นใหญ่บ่ค่ะปู่
บ่สูงผมห่าลางต้นก็เพียงเอวพู้นแหล้วห่าลางต้นก็จั่งซี้แต่ว่ามันสิบ่มีหลายใบสิมีเจ็ดใบ
อ้อ อวบๆ
ครับข้างละสามขึ้น ในกลางสิตั้งพอใบหนึ่ง
อื
ครับ เป็นจั่งซั้น
ม
ถ้าโดนก็จั่งสิแทงจั่งสิออกดอกมาอีกจั่งสิเป็นดอกออกไป
อันยามนั้นก็สิมีแสงออกวันพระบ่จ้า
วันโกนกับวันพระครับ
แสงลอยออกเลย
แม่นครับ มื้อใดมื้อหนึ่งถ้าบ่วันโกนกับวันพระว่าซะไป
ลอยหนีออกไปหรือว่าอั่นลอยเข้าหาคนปู่
คันเห็นคนน่ะบ่ต้องห่วงดับปั๊บโลด
โอ
ครับเพิ่นสิดับไฟโลด้ดอก ดับโลดสิโผล่ไกลพู้นล่ะ
ยินเขาเว้า หลายหม้องอยู่เดะว่าอั่นมันสิมีหวานยามวันพระสิเป็นแสงลอยขึ้นมา
ครับ ครับ
สิลอยออกมาหากินบ่เขาว่า
มีเลยเนาะแถวบ้านเฮาก็มีเนาะ
ครับ
อืม
กินหยังก็ปู่กินเขียดอย่างเดียว
กินเขียดว่าต่อไปครับกินไส้เขียดกินไส้เขียดน้อย
อืม
คันเราบ่สังเกตอีหลีบ่นั่นอีหลีเราบ่รู้จักดอกว่าเพิ่นไปกินแถวใดเพราะว่าเพิ่นสิกินแต่เขียดซุมตัวน้อยน้อยเขียดขาคำเขียดบางน้ำจั่งซั้นน่ะ
ค่ะ อืม
ครับแต่คันสังเกตเบิ่งนำปลายหนามพู้นน่ะ
อืม
เหน็บไว้นำปลายหนามดีดีตั่ว เหน็บ
ว่าอยู่สวนเราบ่มีอยู่บ่ซั้น
ว่าคันเห็นเหน็บคันเห็นตัวสองตัวแล้วแม่นโลดมันสิเหน็บไว้พะวอโลดดอก
เห็น ปรากฏว่าเห็นหวานอยู่ว่าแม่นกกอิหยังมันสิออกคือปู่ว่าน่ะ
ครับแล้วสิ
อืม
เออมันหลาย
ว่านอีกอันหนึ่งมันสิเป็นสองใบ
ต้นอยู่เดะหั้นน่ะบ่รู้จัก
เป็นสองใบขึ้นมา
อ๋อ
มันสิเป็นหัวนี่หัวเป็นหัวเท่ากำปั้นก็มีหัวเท่าจั่งซี้ก็มีแต่เป็นหัวสีขาวอันนี้
อืม
ไอ้ตัวเนี้ย ว่านเป็นว่านผัวอั่นผัวเลาน่ะ มีแต่มีอันนี้สิมีสองใบ
มีหัวบ่ปู่
มีหัวหัวสี
แกมีผัวด้วย
แม่นครับ
โอ้
โอ
หัว้อั่นมันก็สิเริ่มแต่จั่งซี้ขึ้นไปแล้วก็เท่ากำปั้นนี่ก็มีอันเป็นว่านสองใบเนี่ย
เออ
ครับ
ว่านสองใบเป็นสองใบขึ้น
ๆแนวนี้
แนวนี้เฮาบ่ได้กู้ไว้บ่
โอ้แต่เพิ่นเคยปลูกไว้แต่เหิงบุครับ
ซูนบ่ได้บ่ปู่
บ่กล้าซูนแหล้วมันโดนปานใดบุ
อ่า
เออย้านเพิ่นตำเนาะ
เพราะ ครับของย่านี่ผัดเป็นหัวสีเหลือง
หัวสีเหลือง
ครับของอั่นผัวเลาเป็นหัวสีขาวเป็นคล้ายคล้ายหัวหอมใหญ่
ฮ้วยหัวหอมใหญ่
อืมของผัวเป็นหัว
เออของผัวเลาแต่ว่าหั้นมีสองใบ
เออๆ
หางนั้นก็ใบยาวพีเดียวหางนั้นก็คืบเดียวมันก็เป็นหนานอยู่เนาะ
อืม
ของย่านั่นสิเป็นหัวเป็นคล้ายคล้ายหัวขิงแต่มันสิเป็นหัว กลมกลมยาวยาวไปทั้งออกทั้งข้างไปแต่ว่าสีเหลือง
ค่ะ
ของเลา หัวสีเหลืองลำแดง
คันบอกสิบอกเป็นโตโลดเนาะ
ครับ
บอกเลขแม่น
ครับของเลาครบแล้วใบครบเบิดแล้วครับครบเบิดซุใบ
ย่า อืม
งวดว่างหั้นที่ผ่านมานั่นเพิ่นฮอดแต่โผล่มาคานี่เองเนาะ <laughs> ครับบัดนี้ครบเบิดแล้วลำครบขึ้นมาใบก็ครบเบิด
อื ม ค่ะ
ครับเป็นจั่งซั้นกำลังเอาง่ายง่ายครับเว้าแบบเป็นไปกำลังหากินดีแล้วนะตอนนี้
อื
กำลังหากบเขียดน้อยดี
ม
ฝนก็รินจั่งซี้นี่ฮ้ายแม่นวามเพิ่นตั่ว
บัดนี้คัน FC อยากมาทำพิธีเปิดดวงนำปู่จั่งซี้มาเองบ่ค่ะ
บ่ครับบ่มาก็ได้ผมส่ง add LINE มาก็ซั้นก็มีแต่วันเดือนปีเกิดกับชื่อนามสกุลก็เฮ็ดได้คือกันครับผมบ่ได้ยาก
โอ้ ค่ะปู่เพิ่นพาเฮ็ดแต่กี้ปู่ก็พาเฮ็ด
ครับ
FC ก็สิเห็นอยู่เนาะ
ครับ
เพิ่นก็เฮ็ดให้เพิ่นก็ ดีอยู่เดะล่ะได้ถูกเลขดู๋อยู่ช่วงนั้นน่ะ
ครับ ครับ
พอเลขอั่นปู่จันทร์หลุดไปเนาะก็มาต่อเบิกทรัพย์
ครับ
หลังจากเสริมดวงก็มาหลุดคือกันบัดนี้สิต่อใหม่ปีนี้บัดนี้
อืมต่อไหม
ครับ
เออต่อใหม่เนาะ
ต่อใหม่เอามันยาวยาวจั่งว่า
ก็สิมาต่อนำปู่จันทร์อยู่เด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดก็โทร แอดไลน์ปู่โดยตรงก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
ให้ปู่ยกเบอร์โทรไว้ อันนี้เป็นเลขชอบเฉยๆนะคะยังไม่ฝันให้รอให้พิมพ์ว่ารอไว้
ครับ อืม
แต่ว่าอันชุดนี้ปู่ก็ให้หยิบลอตเตอรี่ไปเสี่ยงเบิ่งอย่างละใบ
ครับ ครับ ครับซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้
ว่าฝันดีบ่เนาะ
ครับ แม่น
คันฝันดีนี่คือเข้าแม่นบ่ปู่
แม่นครับ
16กับ29โอ้29นี่ดังมาหลายงวดอยู่ทันได้ออกอยู่
ครับมันสิมางวดนี้ล่ะคันถามผม <laughs>
เออ งวดนี้เนาะปู่แสดงว่าปู่มัก29อยู่เดะนี่
แม่นครับ
ก็โทร add ไลน์ได้เนาะเบอร์นี้ add ไลน์ได้
ครับผม
0986242503
ครับ
เอ้ยเบอร์โทรก็คัน504ก็สิสามตัวอีกแล้ว
อื
<laughs>
พุ่นน่ะ
ม
แม่นอีหลีครับแม่น
เบอร์โทรเพิ่น 503 มันออก31โอ้เอียงมาทางพี่
ครับผม
ถือไว้ก่อน
จักหน่อยนะคะบัดนี้
ก็คือ
เอาไปจิเสริมดวงโทรหาทางปู่เพิ่นเด้อค่ะปู่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่เด้อเนาะปู่
แม่นครับ
ผู้เพิ่นเคยเฮ็ดแล้วเพิ่นได้โชคได้ลาภบ่ปู่ผู้ที่เฮ็ดไปแล้ว
ก็ได้อยู่ครับผู้น้อยผู้หลายก็ตามดวงนำแด่ล่ะครับผม
เออ
พื้นดวงเรามันบ่เท่ากันคนเรา
แล้วแต่ดวงเราคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
ครับพื้นดวงเรามันแต่ละคนเกิดมาพื้นดวงบ่คือกัน คือจั่งต้นทุนเราแต่ละคนมันบ่คือกันครับ คือจั่ง อั่น หลายหลายคนรู้จักกันล่ะ ครับต้นทุนแต่ละคนบ่คือกัน
ค่ะ
ผู้ห่าลางคนต้นทุนเพิ่นดี ดวงเพิ่น พื้นดวงเพิ่นมันดี
ต้องทำบุญไปนำ
เสริมน้อยก็ได้หลาย
อ้อ
ผู้เพิ่นพื้นดวงบ่ค่อยดี เสริมหลายผัดก็พอได้ ไปวัดไปวาไปซั้นล่ะ
เอาลงก่อนก็ได้ครับ
อืม
ครับ
อ๋อ
จั่งว่าแหล้วก็เสียเฮ็ดใจถือโดนแล้ว
ว่าง
เปิดตำนานกลับมาเปิดตำนานนะปู่เนาะ
แม่นครับ
ครับสมัยก่อนเนี่ยถูกติดกันเนี่ยกี่งวดติดครับปู่ครับ
ตามที่เคยเฮ็ดมาคันหลายสุดบ่
ครับ
ก็7 8 9งวดพู้นแหล้ว
อืม
ถูกเหรอครับผม
แม่นครับ แต่ว่าก็เอาที่เคยเป็นดู๋ดู๋ก็บ่หลุด3-4งวดอะที่มันเป็นดู๋ดู๋น่ะ ครับคันได้ถูกปั๊บสิ3-4 3-4โลด ครับ3-4งวดโลดคันได้ถูกน่ะ สิเป็นลักษณะนั้น ตามที่เคยบอกมาเดะครับเป็นจั่งซั้น
ก็อยากให้ถูกซุงวดเนาะปู่เนาะ
ฮ้วย ห่าในใจผมนี่ใจบ่ว่าแต่ถูกซุงวดเลขลาวให้มันถูกคุยามพู้นนะ
อืม
<laughs> เป็นจั่งซั้นเดะ ครับ
ก็ถ้าต้องท่าย่ามาบอกเอาแค้นๆพู้นล่ะเนาะปู่
ครับ คันซั้นก็รอให้ฝันคักคักซะก่อน
จั่งสิรู้ ฝันคักๆแต่ว่าก็สิมาตามเรื่อยๆเราก็บ่รู้ว่าสิฝันมื้อใดคือว่าเนาะเนาะปู่เนาะบัด
ครับผม ครับ เราก็บังคับฝันบ่ได้ ว่าทั่วไปก็จักสิฝันยามใด
ค่ะ
จักเพิ่นสิให้ยามใด
ปู่จันนี่เป็นภูมิเจ้าที่อยู่ในดอนกำ
แม่นครับ แม่น เป็นพระภูมิเจ้าที่
เอาไป
พระภูมิธรณีเพิ่นนี่แหละครับผม
เอาจดเบอร์ไว้เด้อหลาย
บางคน
ครับผม
คน
ก็เข้าใจว่าเป็นชื่อปู่เด้
เออ
บ่เลยครับ มันคนละอย่างกัน คือจั่งคนเราล่ะชื่อบุญก็สิหลายบุญจั่งซั้นล่ะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ชื่อมีก็สิหลายมีไปจั่งซั้นล่ะครับ เพราะว่าคนเรามันก็หลายคนเนาะ
ค่ะ
ครับ เป็นจั่งซั้น
ภูมิเจ้าที่
ครับ อันนี้เป็นพระภูมิเจ้าที่
คัน ปู่เคยเห็นเพิ่นจักเที่ยบ่ค่ะจั่งค่อยเอิ้นเพิ่นว่าปู่จัน
ก็เพิ่นเป็นผู้บอกนะครับว่าชื่อจั่งใด คือจั่งผู้นั้นผู้นี้เพิ่นก็สิบอกนามเพิ่นมา
โอ้
เราก็สิได้เอิ้นเพิ่นถูก
ยามไปนั่งสมาธิในดอนกำเนี่ย
ครับ ครับ
เพิ่นสิย่างเข้ามาเลย
ก็แล้วแต่มื้อครับ แล้วแต่มื้อมัน เพราะว่ามีหลายองค์อยู่ในหั้นก็ดาย
อ๋อ
หลายคน หลายภูมิว่าซั้น
หลายภูมิเทวดาหลายตน
ครับ ก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปครับ มาบ่ซ้ำกันดอกห่าลางเที่ยก็ดาย
อืมแต่ว่าผู้ชัดๆนี่คือย่าพงไพร
ครับ อันนี้เลาอยากมาดู๋
อืม
แม่นมาบ่เว้าเลาก็สิเฮ็ดให้เห็นแสงโลดดอกเลาน่ะ
อ๋อปู่ไปนั่งผู้เดียวเลยน่ะ
ครับ เป็นจั่งซั้นก็สิมี ห่าลางมื้อก็มีเด็กน้อยไปนำ มื้อใดยากยากถือของหลายหลายก็ให้เขาถือช่วย
อืม เบิดคืนเลยบ่จ้าอยู่หั่น
ครับคัน ก็แจ้งมับล่ะครับคันมื้อใดของบ่หลายเราก็ลงไปผู้เดียวจั่งซี้นะครับ
ค่ะอยู่ไกลบ่ปู่
ก็บ่ไกลครับย่างลัดลงไปก็ประมาณเกือบกิโลพู้นล่ะ แต่ว่าหน้านี้โอ๊ยทั้งร้อนทั้งยุง
หากแม่นยามฝนอีหลีเด้ปีกายสิลงไปก็ค่าน้ำท่วมเนาะ
ครับ ครับ
อืม
ตอนนี้น่ะโอ้ยุงก็หลายร้อนก็ร้อน
ยุงก็หลายเออ
ยุงนี่ปะโธ่คันบ่ไต้ยากันยุงบ่ทากอยนี่ก่ำคึกมึกว่าหมู่ผึ้ง
อืม แต่ว่าก็อยากพา FC ไปสัมผัสอยู่เด้เนาะ
ครับบ่ต้องตบยากลูบไปซี้แดงจึ่งครึ่งพู้นเดะ
เออ
ลูบไปซี้ก็แดงจึ่ง
แม่นแม่นยามนา
ยามลงนาเนาะปีกายนี่ก็น้ำ
จ้า
แม่นยามหา
ท่วมปู่ว่า
เฒ่าแม่เลาหากินเขียดง่าย
อืมแม่นก็คือแม่นตรงช่วงหน้าฝนเนาะปู่เนาะ
อืม
ครับ
มีปู่มาบนหมอลำบ่ค่ะปู่เดี๋ยวนี้
โอ้ผมบ่กล้ารับปากนำดอกอันนั้น
บนก็บ่รับ <laughs>
ย้านยังย้านอยู่ครับ ยังย้านอยู่ ยังขยาดอยู่
อืม
ยังย้านอยู่ว่าต่อไป
FC สิบนหมอลำนี่ก็ต้องมาว่าเว้ากับปู่เองแต่ว่า
โอ้ ก็ เสียวบ่กล้าแหล้วครับ ยังย้านมาแต่เช้าเท่าคุมื้อนี้แหละ
ย้านเนาะเพิ่นบ่แก้เนาะ
ครับ โอ๊ย ยามถูกก็จั่งหนึ่ง
อ้าวเอาวงน้อยๆจั่งซี้บ่ได้บ่ปู่
ยามถือก็จั่งหนึ่งยามบ่ถือก็จั่งหนึ่ง
ก็บ่เคยว่าจักเที่ยนะครับ วงน้อยก็ดายครับ
แม่นบ่
ยามถูกก็สิจั่งหนึ่ง ยามบ่ถูกก็สิจั่งหนึ่ง
อืมอืมบาดนี้
คันถามผม
อืมไปไป
เตรียมให้แม่
มาไป
เดี๋ยวเด้อรับสายก่อน
<laughs> FC โทรมา
ยาม
ฮัลโหลค่ะ
บ่ถูกก็สิว่าเบิดหลาย คันยามถูกเพิ่นว่าลืมซื้อเด้อซื้อได้น้อยก็โอ้ผมย้านตั่ว
ครับ โอ้ปิวปิวปิวแล้วปู่
ครับ ผมเป็นสีย้านย้านอยู่เพิ่นว่าบนไว้ต่างต่างนานาก็เสียวว่าซั้น
อืม
ครับเสียวสันหลังตั่ว
ครับ
เพราะว่ามันแน่นแล้วเดะ ยามเป็นหนี้ไผเป็นหนี้นำเราเดะ
อืมแต่ว่าถ้า งวดเนี้ยชอบเป็นพิเศษคือตัวไหนนะครับปู่
29ครับผม
29
ครับ 29แต่ว่าก็รอท่าเบิ่งอีกจักหน่อยให้มั่นใจคักคักก่อนจั่งสิบอกว่าตัวใดมั่นใจว่าต่อไป
โอ
รอเลขความฝันก่อน
้
ครับ รอเลขความฝันหรือเลขย่าเลขปู่เพิ่นมาบอกซะก่อน อันนี้เลขคิดมักซื่อซื่อดอก
ครับ
ห่าเที่ยเพิ่นอยากซื้อเลขลอตเตอรี่ไว้ซั้นดอกอย่างละใบสองใบก็ซื้อไว้พอได้ฟังหั้นนะครับ
อืม
ครับ เป็นจั่งซั้นห่าเที่ยมันมาฟุกขี้ตาถูกเฮ็ดจั่งใดยากเดะ <laughs>
ครับ รอบนี้เป็นเลขมากไปก่อนเนาะปู่เนาะ
ครับ เลขมักไปก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิว่ามาหากันบ่มีตัวเลขฝากซั้นเดะ
เออ
ครับ ก็เลยเอาเลขมักฝากไปซะก่อน
อืม
แต่ถ้าเข้านี่คือว่า3-4งวดซ้อนเลยใช่ไหมปู่
แม่นครับ บ่หลุดสามแน่นอน
จาก
จั่งใดก็บ่หลุดสาม มีแต่สามกับสี่ สามกับสี่โลดนะครับ คันได้เข้าแล้วนะ
อืม
ครับ คันได้เข้างวดนี้งวดหน้าจั่งใดก็เข้า
ครับ
ตามที่เคยเป็นครับ เพิ่นสิต่อไปสามสี่งวดจั่งซี้นะครับ
อ
แต่เคืยเข้ายาวสุดคือผมว่าล่ะ7-8งวดแล้วก็เข้ามาอยู่
ม
แต่ว่าที่เคยเป็นดู๋ดู๋คันได้เข้าปั๊บก็สามสี่สามสี่โลดต่อกันนะ
เออ โอ
ครับ เป็นจั่งซั้น้มาตลอด
เป็น เป็นเลข ความฝันหรือว่าปู่มาบอกครับ
ก็สลับกันล่ะครับ ห่าลางเที่ยก็สิเป็นเพิ่นมาบอก ส่วนหลายสิเป็นปู่ปู่มาบอก
โอ
กับย่ามาบอกครับส่วนห้ลาย เลขฝันนี่โดนโดนจั่งสิฝันเที่ย เพราะว่ายามมื้อคืนบ่ค่อยได้นอน
อ๋อ
ครับมันคายาก
ส่วนรอบเมื่อกี้นี่ก็คือฝัน
แม่นครับ
ว่าเลขออกตัวนี้
แม่น
ก็ตัวเดียวเลยเนาะ
ตัวเดียวเลย
ไล่ไปบอกเพิ่นแต่ละคนก็จ้ะ
10กว่าคนได้ทันได้บอกเพิ่น
เออ
แต่ว่าผู้ซื้อทันบ่กี่คนดอก ผู้ส่วนหลายที่ว่าเพิ่นเขาเจ้าปิดแล้ว
ครับ
ครับ เป็นจั่งซั้นปิดรับแล้ว
อืมปิดลับ
ซื้อบ่ทันจั่งซี้แหม
อ
ครับเป็นจั่งซั้น
ืม
ส่วนหลายมีแต่ บ่ยากนะครับ งวดหน้าเอาใหม่
ครับ
<laughs> ครับ งวดหน้าเอาใหม่ จั่งว่ากันครับ ครับ บ่ทันก็บ่เป็นหยัง งวดหน้าเอาใหม่
มันเขาขายตลอดอยู่นะปู่เนาะ
แม่นครับ
<laughs> เขาไม่เลิกขายหรอกเนาะ
แม่น เขาบ่เซาขายง่ายดอก ครับ เป็นจั่งซั้น
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะปู่เนาะ
ครับ ความเชื่อส่วนบุคคล ใช้จักรยานในการรับชมนั่นเองล่ะ คือจั่งเพิ่นว่านั่นล่ะครับ ครับ ก็สิขอตัวเสียไปหานอนก็บ่ไหวแล้ว มึมวัมมึมวัมมึมวัม
<laughs> เอา เดี๋ยวคุณยกตัวเลขให้อีกสักรอบนะครับปู่ เออ เอา
ครับ เป็นสีวินวินวัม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 
โอ้ ง่วงนอนแล้วปู่
ครับ
ก็คือ
อันนี้เลขมักเด้อครับเด้อ ฝากเอฟซีไว้ซะก่อน จั่งแบบมาซ้ำอีกทีหนึ่ง
ก็ปิ้นหัวขึ้นหัวลงเนาะ
ค่อยๆ ไล่ทีละกล้องนะครับปู่
ครับ ทีละอันเนาะ ครับ อันนี้ฝากไปไว้พิจารณาเบิ่งซะก่อน ผมจะมาซ้ำให้อีกทีหนึ่งอยู่ดอก
ครับ ถ้าแม่นแล้วก็คือจะแม่นยาวเลยนะปู่เนาะ
ครับ อย่างกี่บ่รู้ 3-4 งวดแล้วตามที่เคยเป็นนะครับผม
เอาไงก็ต้องขอขอบคุณปู่จันทร์นะครับ